แม็กจะไม่โผล่เลยนะครับ ยางจะพอดีกับล้อแม็กมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อซี่ลวดหรือว่าล้อแม็กตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ยางเบอร์นี้คือพอดีแม็กเดิมๆนะครับล้อแม็กล้อหน้านะครับ เป็นล้อ 1.4 นะครับ 1.4 ขอบ 17 นะครับขอบ 17 1.6 นะครับใช้เท้าไล่ไล่ไล่ไป โอเคนะครับ แค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้ล้อหลังนะครับ เบอร์ 60/90 ครับพอดีมากนี่นะครับล้อแม็กไม่โผล่เลยนะครับล้อแม็กจะไม่โผล่ให้เห็นเลย จะเสมอขอบพอดีนะครับ ยางกับแม็กจะเสมอกันพอดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมาใส่ยางล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมนะครับล้อแม็กเดิมทำสีนะครับ ลูกค้าเอามาให้ใส่นะครับ ยางนะครับที่ใส่พอดีนะครับ ที่ลูกค้าเลือกมาก็จะเป็นล้อหน้า 50/100 นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ นี่ล้อหลังก็จะเป็นเบอร์ 60/90 นะครับทุกคน ยางเบอร์นี้พอดีที่สุดนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ บอกเลยล้อแม็กเดิมๆนะครับล้อแม็กล้อหน้านะครับ เป็นล้อ 1.4 นะครับ 1.4 ขอบ 17 นะครับเป็นแม็กฮอนด้าแท้นะครับทุกคน ส่วนล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็นขอบ 1.6 นะครับ ก็จะหนาๆนะครับ ใหญ่ๆหนาๆนะครับนี่นะครับขอบ 17 1.6 นะครับ Honda นะครับทุกคน วันนี้ลูกค้าจะมาใส่นะครับ ลูกค้าบอกอยากเป็นสไตล์อินโดนะครับ แต่ก็อยากใส่ยางเล็กนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เบอร์นี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะใส่ล้อหลังก่อนนะครับ ล้อหลังเบอร์ 60/90 นะครับ เวลาใส่ยางจะไม่ล้นขอบนะครับ และก็ยางก็จะไม่เล็กกว่าขอบด้วยนะครับ ทุกคน เป็นเบอร์ยางที่พอดีนะครับ ถ้าทุกคนกลัวขอบวงล้อลายนะครับ กลัวโดนเหล็กงัด แนะนำนะครับ ไม่ต้องใช้เหล็กงัดก็ได้นะครับ เวลาประกอบนะครับ ทุกคน ใช้เท้าเหยียบนะครับ ใช้มือบีบเข้านะครับ แล้วก็ใช้เท้าไล่ๆนะครับ ไล่เหยียบไปเรื่อยๆนะครับ ยางก็จะลงขอบเองนะครับ เผื่อบางคนนะครับ งัดยางนะครับ งัดยางไม่เป็นนะครับ อาจจะโดนขอบเป็นรอยก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าคือลูกค้าไม่กล้างัดเองนะครับ เพราะว่าทำสีมาใหม่กลัววงล้อเป็นรอยนะครับ กลัวล้อแม็กเป็นรอย เลยไม่ให้ผมใส่นะครับ ผมใส่ผมก็จะใช้มือบีบเข้าแบบนี้เลยนะครับ บีบเข้าก่อนนะครับ ใช้มือบีบเข้าแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างก็ใช้ลังนะครับรองไว้นะครับ นะครับ แล้วก็ใช้เท้าไล่เหยียบเหยียบไปแบบนี้เลยนะครับ ใช้สองเท้านะครับ บีบยางให้ลงร่องกลาง นะครับ ใช้เท้าไล่ไล่ไล่ไป โอเคนะครับ แค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับ ทุกคน ไม่ต้องงัดนะครับ เป็นวิธีการใส่ยางแบบไม่ต้องงัดนะครับ ขอบจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ถ้าดูแล้วอยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับ ทุกคน หลังจากนั้นนะครับ ใช้น้ำผสมสไลด์นะครับ ฉีดรอบๆวงล้อนะครับ รอบๆวงล้อให้โดนยางแล้วก็โดนขอบด้วย นะครับ ยางจะได้ขึ้นขอบเสมอกันหมดนะครับ เวลาเราขี่ล้อจะได้ไม่ส่ายนะครับ ยางจะได้ขึ้นขอบเท่ากันหมดนะครับ เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับ เผื่อบางคน เติมลมแล้วยางไม่ขึ้นขอบนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำผสมสไลด์ ฉีดวงรอบนะครับ รอบวงก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ล้อหลังก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยต่อไปนะครับ ก็ใส่ล้อหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับ ทุกคน ล้อหน้าก็เป็น วงล้อ 17 คูณ 1.4 นะครับ 1.4 ก็จะเป็นหน้าเล็กกว่าล้อหลังนะครับ เพราะว่าล้อหลังจะเป็น 1.6 นะครับ วิธีการใส่ยางก็เหมือนกันนะครับ ใส่ยางแบบง่ายๆ ใช้มือดันเข้าเลยนะครับ ใช้มือบีบๆดันๆเข้านะครับ ส่วนเวลาใส่จุกแนะนำเอาเท้าเหยียบ ล้อแม็กไว้นะครับ ทุกคน แล้วก็ดึงยางขึ้น แล้วก็ใส่ยางในเข้าไป ล้อนี้ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันก็คือใช้เท้าเหยียบ ไล่ยางนะครับ โดยไม่ต้องใช้เหล็กงัดเหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็นล้อแม็ก ถ้าเป็นยางใหญ่ยิ่งใส่ง่ายนะครับ ทุกคน ยิ่งเล็กยิ่งใส่ยากนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้เหล็กงัดนะครับ เราใช้เท้าไล่เหยียบนะครับ เหยียบไล่นะครับ เหยียบไล่ไล่เข้านะครับ ยางบางยี่ห้อแข็งนะครับ อย่างเช่นกำลังที่ใส่อยู่นี่ครับ ที่กำลังใส่อยู่นะครับ ก็คือเป็น ยางยี่ห้อดีสโตนนะครับ ยางดีสโตนคือจะขอบแข็งนะครับ แข็งกว่ายางตัวที่ใส่เมื่อกี้นะครับ ก็จะ ใส่ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ ใส่ได้นะครับ บีบยางให้ลงร่องกลางนะครับ ไล่ไล่ยางดีๆนะครับ แล้วก็ บีบไล่ลมนะครับ ไล่ลมด้วยนะครับ เพื่อมีลมในยาง นะครับ ตัวนี้ใส่ยากนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ แนะนำนะครับ ใช้ลังรองด้านล่างนะครับ ทุกคน หรือว่าใครมีผ้าก็ใช้ผ้ารองก็ได้นะครับ รอยแม็กจะได้ไม่เป็นรอย เหมือนเดิมนะครับใช้ น้ำผสมซันไลต์ขีดตามขอบนะครับขีดตามขอบยางขอบล้อนะครับล้อแม็กนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อไล่ให้ยางขึ้นขอบได้เสมอกันหมด นะครับ ถ้าเราไม่ขีดก็ ยางมันจะไม่ลื่นนะครับยางไม่ลื่นวงล้อไม่ลื่นเวลาเติมลม ยางก็จะไม่ค่อยขึ้นขอบเสมอกันหมดนะครับเวลาไปขี่เดี๋ยวก็จะทรายนะครับเดี๋ยว ล้อมีอาการสะบัดล้อสายได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็บอกเลยว่าเป็นยางเบอร์ที่พอดีที่สุดนะครับไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะครับ เดินทางไกลได้สบายนะครับสำหรับใส่ล้อแม็กหรือว่าจะเป็นวงล้อซี่ลวดนะครับวงล้อซี่ลวดก็จะเป็นหน้า 1.4 แล้วก็หลัง 1.6 เหมือนกันนะครับเท่ากันกับล้อแม็กคู่นี้เลยแนะนำให้ใส่ยางตัวนี้นะครับ จะเป็นวงล้อซี่ลวดหรือว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ เล็กที่สุดก็แนะนำเบอร์นี้นะครับถ้าเล็กกว่านี้บอกเลยว่าไม่สวยนะครับทุกคน ใส่ได้นะครับแต่ว่าขอบวงล้อจะโผล่นะครับขอบล้อแม็กจะโผล่ให้เห็น นะครับขอบล้อเหล็กจะโผล่ให้เห็นเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือพอดี นะครับ ตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับ 50/100 นะครับมองด้านนี้ก็คือไม่เห็นแม็กโผล่นะครับทุกคน หรือจะให้ดูในมุมนะครับนี่นะครับแม็กจะไม่โผล่เลยนะครับ ยางจะพอดีกับล้อแม็กมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อซี่ลวดหรือว่าล้อแม็กตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับยางเบอร์นี้คือพอดี ถ้าจะใส่เล็กกว่านี้ก็เป็น 50/90 นะครับแต่ว่าก็จะเห็นขอบวงล้อนิดนึงนะครับทุกคน ตัวนี้ล้อหลังนะครับเบอร์ 60/90 ครับพอดีมากนี่นะครับล้อแม็กไม่โผล่เลยนะครับ ล้อแม็กจะไม่โผล่ให้เห็นเลยจะเสมอขอบพอดีนะครับ ยางกับแม็กจะเสมอกันพอดี เป็นเบอร์ยางที่พอดีมากนะครับวัยรุ่นนิยมใส่นะครับยางเบอร์นี้ นะครับเดินทางไกลได้สบายๆเลย น้ำผสมซันเลยเราขีดเข้าไปยางก็จะขึ้นขอบเสมอกันนะครับทุกคน นะครับดูวงล้อนะครับ ขึ้นขอบเสมอกันหมดทั้งวงนะครับแต่ถ้าเราไม่ขีดน้ำผสมซันไลใส่ก็มีโอกาสที่จะไม่ขึ้นขอบ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเป็นเบอร์ยางที่พอดีที่สุดที่นำมาแนะนำนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ